สวัสดีครับ หนึ่งในการทำงานพื้นฐานของ iPhone นั่นคือ การแตะบนหน้าจอค้างไว้เพื่อสั่น เพื่อสั่งงานต่างๆ เช่น การแตะค้างไว้ในหน้าจอ Home เพื่อเข้าสู่โหมดการแก้ไข ให้เราลบแอป เลื่อนตำแหน่งของไอคอน เป็นต้น ใน iOS 16 หรือเวอร์ชันก่อนหน้า เราสามารถตั้งค่าเพื่อปรับได้ว่า จะใช้ระยะเวลาในการกดค้างบนหน้าจอแบบเร็วหรือช้า ใน iOS 17 Apple ได้เพิ่มตัวเลือกการตั้งค่าใหม่เข้ามาให้เลือกใช้ด้วยครับ สามารถตั้งค่าได้ง่ายๆ โดยในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนไปที่หัวข้อการช่วยการเข้าถึงแล้วแตะเลือก จากนั้นแตะสัมผัส ในรายการตั้งค่า แตะการแตะค้างแบบสั่น ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นว่า Apple ได้เพิ่มตัวเลือกค่าเริ่มต้นมาให้ใช้งานด้วยครับ เมื่อดูภาพเปรียบเทียบจะเห็นความแตกต่างกับเวอร์ชันก่อนหน้าทันที โดยตัวเลือกค่าเริ่มต้นคือ ระยะการแตะค้างแบบปกติ ไม่เร็วหรือช้า เมื่อเลือกแล้วเราสามารถทดสอบการใช้งานด้วยการแตะค้างบนรูปด้านล่าง เพื่อดูการตอบสนองต่อการแตะค้างของเราได้ครับ อยากให้ใช้ระยะเวลาในการกดแบบเร็วหรือช้า หรือตามค่าเริ่มต้นของ iOS สามารถเลือกได้อย่างยืดหยุ่นยิ่งขึ้น เพื่อนๆไปปรับไปตั้งค่าให้ตรงกับการใช้งานได้ง่ายๆเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ